จังหวัดอุดรธานีจัดกิจกรรมฟื้นฟูสภาพทางสังคมคืนผู้เข้ารับการฟื้นฟูกลับสู่สังคมจำนวน สองร้อย คน ว่าที่ร้อยตรีรักชัยเลิศสุบินปลัดจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานกล่าวปิดการอบรมกิจกรรมการฟื้นฟูสภาพทางสังคมของผู้เสพผู้ติดยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีรุ่นที่สามและรุ่นที่สี่ณศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดอุดรธานีที่หนึ่ง ปลัดจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่าหลังจากการเปิดอบรมจะเห็นได้ว่าผู้เข้ารับการฟื้นฟูได้ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติดรวมทั้งได้ปรับเปลี่ยนทัศนคติพฤติกรรมไปในทิศทางที่ดีขึ้นขอให้ผู้ผ่านการฝึกอบรมฟื้นฟูทุกคนมีความเข้มแข็งทั้งร่างกายจิตใจในการปรับเปลี่ยนแนวคิดทัศนคติค่านิยมจนนำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เหมาะสมสามารถลดละเลิกการใช้ยาเสพติดได้ในที่สุด ขอให้ทุกท่านได้ผนึกกำลังกันเป็นพลังแผ่นดินต่อสู้กับปัญหายาเสพติดที่เป็นภัยอันตรายของประเทศชาติโดยการร่วมเป็นหูเป็นตาเฝ้าระวังและต่อสู้กับปัญหายาเสพติดรวมทั้งดูแลตนเองให้ดีให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติสัมปชัญญะมีเหตุมีผลและแก้ปัญหาในทางที่ถูกต้องรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์หรือทำกิจกรรมในเชิงสร้างสรรค์หรือเชิงวัฒนธรรมถือเป็นการใช้ชีวิตที่ถูกต้องสมควรได้รับการยกย่องชมเชย
คุณท่านผู้มีเกียรตินะครับที่มาทุกๆครั้งเลยไม่ว่าจะเป็นพิธีเปิดและพิธีปิดนะครับสำหรับครั้งนี้ก็เป็นรุ่นที่สามต่อรุ่นที่สี่ เดี๋ยวรุ่นที่ห้ารุ่นที่หกก็คงจะมีในเร็วๆวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกๆหน่วยงานที่ได้ให้เกียรติมา